อ่า
แผนก MC แจ้งมาว่าสต็อกจริงๆมีแค่ 200 แต่ว่ายอดคงเหลือตอนนี้ก็คือ
อ๋อ ไม่ พี่นิ่มเปิดใหม่ก็ได้เดี๋ยวหนูจะ แก้ PR พี่นิ่มเลยเปลี่ยนเลข
ยอดสามารถโอนได้ถึง 4,200 วิธีเช็คก็คือดูรหัสเม็ดวัตถุดิบ
ได้ได้ได้ เคยทำอยู่ เปลี่ยนแค่หัวมัน โอเค ได้ได้
2507009800 แล้วก็มาที
โอเค่ค่ะ แค่นะ
ช่อง 2022 เมนูพิมพ์
เข้าใจได้
เราจะไปดูการ์ดสินค้าการ์ดจำนวน
ได้ โอเคเราถ่ายรูปให้ได้
วันที่ตามที่ระบุตามโดยละเอียด แล้วก็ดูสต็อกแมท 01012022 แล้วก็จนถึง 31122 ตรงนี้ให้ใส่วันที่ครอบคลุมปี 9999 เลยเพราะว่า อาจจะมีการป้อนวันที่ผิด แล้วก็ใส่รหัสเม็ดตัวที่มีปัญหาก็คือ 2507009800 แล้วก็คลังที่มีปัญหาที่เราจะเช็คยอดเม็ดวัตถุดิบก็คือคลัง0โอเค ตรงนี้ก็คือรอ report ขึ้น ถ้าเป็นหลายๆ part สามารถโหลดลงไปเช็ค โหลดลงไปไว้ที่ Excel แล้วก็เช็คได้ อันนี้ถ้ารายงานขึ้นมาแล้วก็จะไล่รายละเอียดมันจะมีวันที่ O ก็คือ in O ก็คือ out ตัดจ่ายออก P ก็คือซื้อเข้ามา ก็จะดูรหัสเม็ดดูวันที่เลขที่เอกสารที่ซื้อเข้ามาหรือว่าเลขที่เอกสารที่จ่ายออกนะคะ เดือน11เขาแจ้งว่าเดือน 11เกินมา 4,000 หน้านี้สต็อกคงเหลือ200สต็อกคงเหลือ200นี่คือถูกต้องตามที่เขาแจ้งนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือสามารถแก้ไขข้อมูลใน สต็อกคงเหลือปัจจุบันใน Database ได้ก็คือไปดูที่ M Product แล้วก็ ตัวสต็อกนะคะ แก้ให้เป็น200ก็คือถ้าอย่างเงี้ยยอดถูกแต่ว่าการดึงข้อมูลอาจจะมีการ error ระหว่างทาง เพราะฉะนั้น ก็คือก่อนแก้ยอดก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนว่าสต็อกจริงๆแล้วเหลือเท่าไหร่ โอเคค่ะ